นั่นคือตัวอย่างนะคะว่าการที่เราจะแปลความเราก็ต้องมองไปตามบริบทด้วยแล้วนำมาปรับใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นในวงเล็บงองูวงเล็บสุดท้ายการสร้างสภาวะที่ประกันบริการทางการแพทย์ และการให้ดูแลการรักษาพยาบาลแก่ทุกคนในกรณีเจ็บป่วยนี่แหละค่ะคือที่มาทำไมเราต้องเป็น30 บาทรักษาทุกโรครักษาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทำไมเราต้องมีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า นโยบายเหล่านี้ถามว่า เราคิดขึ้นมาตามลำพังไหมก็ไม่ใช่นะคะมีที่มาที่ไป เราถูกแรงผลักมาจากกฎเกณฑ์กติการะหว่างประเทศเหล่านี้ว่าเราต้องมีเพราะอะไรเพราะเราไปเป็นภาคีสมาชิก นี่แหละค่ะเพราะนั้นจากที่อาจารย์พาพวกเราไปดูตัวเนื้อตัวอย่างของตัวข้อกฎหมายนะคะพวกเราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะรัฐธรรมนูญฉบับไหนที่เราใช้มาเดินทางมาถ้าเราอาจารย์ขออนุญาตตัดตอนว่าเราจะพูดถึงแค่รัฐธรรมนูญ 40 ถึง 60 ในช่วงนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ท่านเห็นว่าที่จริงแล้วเราเนี่ยเข้าไปผูกพันในกติการะหว่างประเทศ มาก่อนหน้านี้ในหลายๆหลักในหลายเรื่องแต่ว่า ถ้าพูดถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์และสาธารณสุขจริงๆเนี่ยนะคะ กว่าเราจะคือกระบวนการในการผูกพันมันใช้เวลาค่ะ มันจะมีขั้นตอนที่เรียกว่าไปคุยตกลงแล้วกลับมาเราต้องมานำเข้าสภานะคะหรือว่าเราจะต้องมาแก้ไขกฎหมายเพราะฉะนั้นคำว่าผูกพันเนี่ยก็คือท้ายที่สุดมันเข้ามาผูกพันอยู่ในระบบกฎหมายไทยเนี่ยปี 2540 บ้าง 2542 บ้าง นั่นแปลว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมและนั่นคือเหตุผลที่ ถ้าเรายินยอมที่จะเป็นไปตามสนธิสัญญาเหล่านี้เราก็ต้องมาทำกฎหมายภายในของเราให้สอดรับกับกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศเหล่านี้นะคะ หัวใจโดยภาพรวมท่านจะเห็นว่าในเรื่องของสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็นโดย UDHR นะคะ ICCPR หรือ ICESCR นะคะ ตัวย่อเยอะหน่อยนะคะ ทั้งหมดนี้พื้นฐานเลยนะคะคือหลัก self determination สิทธิในการกำหนดเจตจำนงของตนเองเพราะนั้นเราจะต้องเคารพสิทธิของผู้ป่วยที่เขามีสิทธิที่จะกำหนดเจตจำนงของเขาแต่ว่า willing นะคะ willing หรือเจตจำนงเขานั้นจะออกมาในหน้าตารูปแบบไหนถึงขั้นขนาดเลือก ทานโทษนะคะเลือกจิ้มแพทย์ได้เลยหรือเปล่าก็จะต้องเป็นแพทย์ท่านนี้เท่านั้นท่านอื่นก็คงจะไม่ใช่ขนาดนั้นเพราะอะไรแล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะได้ดูต่อไปในบทต่อไปนะคะอันนี้ ทวนอีกครั้งท่านจะเห็นได้ว่าที่อาจารย์ได้พูดก่อนหน้านี้ในหัวข้อก่อนหน้านี้ว่า ตัวกฎหมายที่มีอิทธิพลต่อกฎหมายการแพทย์ของไทยเนี่ยจึงมีหลายฉบับนะคะแต่ว่าพื้นฐาน1ต้องมีปัจจัย4นะคะ2ต้องให้เข้าถึงบริการสาธารณะอย่างเท่าเทียมกันนะคะ3ต้องเคารพสิทธิในการกำหนดเจตจำนงของประชาชนนะคะ เพราะนั้นทั้งหมดนี้มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะถามว่าวิธีทั้งหมดเนี้ยก็จะมีสิ่งที่มาเขียนและอธิบายแล้วชัดเจนที่สุดก็ไปปรากฏอยู่ใน Declaration of Geneva ที่แพทยสภาในสมาคมแพทยสภาทั่วโลกนะคะมาช่วยกันจัดทำร่างตัวนี้นะคะเพื่อให้เป็นแนวทางทั่วโลก ทั้งหมดนี้นะคะหลักการในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของสิทธิความเป็นมนุษย์ก่อนที่เราจะไปบทต่อไปอาจารย์จะฝากทิ้งไว้นิดหนึ่งนะคะว่า แม้เราจะมีหลักกฎหมายระหว่างประเทศ แม้เราจะมีกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศที่เราจะต้องปฏิบัติตามเราจะต้องผูกพันนะคะนำมาปรับใช้ แต่ด้วย เรื่องสิทธิเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โดยธรรมชาตินะคะตามทฤษฎีนะคะในทางกฎหมายเนี่ยเราเรียนกันหลายชั่วโมงเลย นะคะก็คือโดยหลักการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์ทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่มีสิทธิ์ แล้วสิทธิ์เนี่ย ถือว่าตามหลักการแล้วนะคะก็คือ เป็นสิ่งที่ว่าเหนืออำนาจสูงสุดของมนุษย์ก็คือธรรมชาติและมนุษย์ถือกำเนิดมาพร้อมกับสิทธิ์ สิทธิ์มีหลายด้านมากมีสิทธิ์ในการมีชีวิตสิทธิ์ในทรัพย์สินสิทธิ์ในร่างกาย นะคะแล้วก็สิทธิ์เหล่านั้นเนี่ย มันติดตัวกับมนุษย์แล้วถามว่ามันจะจบเมื่อไหร่จบเมื่อตายนะคะขนาดตายแล้วเรายังมีสิทธิ์บางอย่างนะคะเช่นในการที่จะไปทำลายศพของคนอื่นอย่างเงี้ย เขาตายแล้วทำไมเรายังต้องไปกังวลอีกนั่นก็เป็นการเคารพสิทธิ์ของผู้ตายนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ย รัฐแต่ละรัฐเวลาไปออกแบบเรื่องสิทธิ์ก็เป็นไปตามกลไกของกฎหมายภายในของแต่ละประเทศ แต่ละประเทศมีวิธีการออกแบบกฎหมายไม่เหมือนกันเพราะนั้นหลักการพวกนี้นะคะเป็นเพียงหลักการกว้างๆแต่ละประเทศจะต้องไปออกแบบของตน แล้วอย่างกรณีตัวอย่างอย่างประเทศไทยเราเป็นระบบกฎหมายที่มีอะไรเราต้องเขียนเป็นตัวบทกฎหมายเพราะฉะนั้น ในเรื่องสิทธิ์โดยธรรมชาติมันเป็นสิทธิ์ตามธรรมชาติเราเขียนยังไงก็อาจจะครอบคลุมไปไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่าในบทต่อไปว่าแล้ว วิธีการเขียนกฎหมายเขาเขียนกันยังไงในระบบกฎหมายไทยนะคะ